อร่อเลยหานหลังก็ไม่เนี่ยดีจะบอกนะเฮ้ยหานหลัาก็ไม่เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้และกรดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้และตรงนี้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สวัสดีค่ะผมบีนะครับแล้วก็ชาวแก้งของเราวันนี้เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราทั้งห้าคนนะครับจะมาเล่นบีมูโซกันนะครับผมครับผมเดี๋ยววันนี้นะเราจะมากินลูกอมปีศาจกันซึ่งทุกคนก็รูดีแล้วแหละนะว่าลูกอมแต่ละอันเนี้ยดีมากรสชาติมันคือแบบว่าดีๆเดี๋ยวดูกันว่าดีไหมเดี๋ยวดูกันว่าดีไหมวันนี้คือคือมันไม่ได้แย่หมดทั้งที่เดียวใช่ไหมล่ะมันยมีของดีด้วยผสมอยู่แต่วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะได้ของดีหรือของแย่ ครับผและนี่ก็เป็นเครื่องสูงของเรานี่ก็จะมีะแบบว่ารถต่างๆที่เขาเขียนกําหนดเอาไว้นะครับผมแล้วเราจะมาดีดอันนี้กันนะนี่ดีปุ๊บแล้วใครได้อะไรก็กินอันนั้นตามที่เราดีดไปนะครับผมโอเคงีตา้าครับเป็นกันทั้งหมดสามตาวันนี้เออสามตาเพระสามรอบกินคนละสามเม็ดวันนี้เดี๋ยวดูอาการว่าเป็นยังไงนะทุกคนลูกอมก็มีตามนี้ครับผมวันนี้เราก็แยกแต่ละประเภทไปแล้วนะครับที่ขาก็จะมีรสนมใช่ไหมนมบูดกับมะพร้าวคือหลังใครจะได้มะพร้าวใครจะได้นมบูดเนี่ย ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรดูสีมันเหมือนกันเห็นไหมนี่แหละครับผมมาทุกคนโอเคทุกคนพร้อมหรือยังเมื่อกี้หรอกนะครับโอเคงั้นเราจะเริ่มจากมอสก่อนแล้วกันโอเคอ่ะมอสเดี๋ยวมอสวางไว้ตรงโต๊ะนี้นะโอเคเอ้ยนี่ครับมอสส่มานะครับผมนี่ได้เป็นอันนี้ครับเบิร์ดเดย์เค้ก นี่อันนี้ไม่เอาเลยดิอ่ะเค้กวันเกิดเอ้ยเค้กเค้กวันเกิดเค้กวันเกิดเฮ้ยเค้กวันเปิดเฮ้ยเค้กวันเกิดเฮ้ยดูแล้วจบเลยเนี่ยนี่ไงใช่ไหมใช่นีไหมใช่ใช่ครับผมน้ำล้างจานสกปรกโอ้ที่ผมชี้ข้างบนเล็บผมเนี่ยนะนี่นะครับหมอได้นี่นะอ่ามอสอ่ามอสส่มมาเชิญครับเชิญหยิบเนี่ย อันนี้ลายเยอะๆเนี่ยน่าจะปอดไัยเชียสเอาสีที่แบบว่าดูปอดภัยที่สุดอะมสีเลยอะให้ให้คนดูดูไหมตาเนี่ยลายมันขมีนี่เลยวิวิกินดีกินเลยแล้วจะเจ็บที่ตัวเหรอยงไงวเป็นคนเจ็บตาไหลเลยตาไหลเป็นไไะ จะอะไรจะดีก็ไม่ดีจะแย่ก็ไม่แย่เออไม่จะเหมือนแย่สรุปเป็นไรก็คือว่าไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ไม่มีอะไรบ้างนะเพีมวันเกิดกับน้ำล้างจานน้ำยาล้างจาน่จะเป็นน้ำยาล้างจานโอ้โหกานแย่ไว้นะครับผมไบายตาอนาวินครัโอ้โหหมุนปุ๊บวิ้ยวิ่งวิ่นี่ครับได้อันนี้นะครับผมนี่เป็นอันนี้นี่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 นะผมที่ผมเล่นกับผมชี้อยู่เป็น มะพร้าวมะพร้าวกับน้ำบุดอ่าเดี๋ยวเราไม่กันอ่ะธนาวินเลือกสีที่เปิดเผยที่สุดสีเหมือนกันหมดเลยโอู้หูหูก <okay> like, ับน้ำบูดแต่ดูนะครับว่ากรรมหรือว่ากรรมบุดกรรมอันนี้นะครับนี่นะไม่จังมัดอร่อยอยาเอามาทำอะไรกันอันนี่จ้ ไงครับโหอร่อยจนน้ำตาไหลนมบูดตาเป็นไงมันแบบกินแล้วนมมันเหม็นนะมันเหม็นโอ้โหโอ้โหโอเคตาอะไรไปแล้วครับต่อไปจะเป็นตาของเตอร์นะครับนักพมรามก้ามตาผมนะครับมามาอ่ะผมเหยล้วนะนะครับหนึ่งสองนมบูดโหจัดเลยครับว้าเลวโอ้โหผมได้เป็นอันนี้นะนี่นี่สีแดงนี่ไอเตอร์ทำไมเนี่ยอ่านได้หน่อยสีแดงอันตรายลูกแพ้ครับ ขี้มูกใช่ได้เป็นอันนี้นะครับผมนี่งั้นผมหยิบอันนี้เลยกินเลยก็มับเลยมับเลยเอออร่อยเอาอยู่ดีๆแต่ไม่ใช่ห้างแง่อะไรครับขี้มูกครับผมหนักกว่านมบูดอีกาะเงีใครได้ของดีเลยหรอ้าวยังเลยนะไรนี่ไงเถ่านมายังไม่ได้ ไม่เป็นไรครับไข่เน่ากับป๊อปคอนใช่อันนี้เหรอใช่ครับอันนี้เห็นไหมใช่สีเหลืองเยอะน่าจะเป็นป๊อปคอนที่ใส่เนยเยอะแค่จะเป็นไข่ที่ใส่ไปเยอะแบบนี้ก็ได้ไปโหกินเนื้อคนออกมาเลยเอะโหป๊อปคอนแน่อร่อยเะเนะเฮ้ยป๊อปคอนแน่เฮ้ยคิวเนี่ยมันก็หวานๆครับป๊อปคอนแหละ อ่าได้คือได้ความอร okay. ่อยของดีปลอโอเคใส่เนยเยอะไหมถ้าใส่เนยเยอะใช่อ่าโอเคเต้รอดไปเนยหวานเลยแต่ตาปูแหว่นี่ครับผมเขารอดจนหมดเลยโหนี่อันนี้อันนี้ใช่ไหมใช่อันนี้เลยนี่หัวหน้านี้ครับปลาตายปลาตายปาตายกับน้ำสมูทตี้อุ้ยเล่นเยอะปลาตายเอามาเล่นเยอะเล่นเยอะหนึ่งสองห้า กินเลือดหวานเฮ้ยโอ้ยได้แล้วไดดีได้ผดีโอเคสำหรับเ์นที่สองรอบสองนะอ่าโอ้ครับเฮ้ยอุ้ยได้น่าเหมือนผูเหมือนผูเลยอันที่แล้วฝาท้ายกับอันนี้เอออันนี้อันนี้นี่ครับที่รอบเมื่อกี้ผมมีหลายเฉดสี้างเลย อันนี้นี่ครับดูไม่มีฟิปมีไฟรู้ได้ไงแต่ก็ไม่เอาไว้ใจอะไรที่ชื่อว่ามันอันเมื่อกี้ก็ไม่มีมีสามสองหนึ่งม็อบปลาตายโอ้โหโอ้โหตาไหลอธิบายนี่ยครับปลาตายโอ้่ะมีนองแล้วเข้าปากแบบตั้งยืนโอ้โหกัดแล้วมันแตกปลาตายไหมปลาตายไหมไม่รู้อ่ะ ปากเลยอ่ะไม่อยากโดนยากกินน้ำปากก็ติ๊นถึงคายไปมึงไงเพราะมันติดฟันนะเอาติดไปโดนฟันอีทีมันจ <c oughs> ะ <c oughs> าตายไหมนกัดไปแล้วมันเหมือนมันเหมือนตายพี่เตอร์บอกเลยมันติดซองฟันอานาวินตัวตายนาวิน,นะครับเพราะเรื่องของแย่นะเมื่อกี้โอ้ยมินมิกมอว่าอันนี้จะดีอนะ ไข่เน่ากับป๊อกไข่เน่าปอกคอนีเหลตยเยอะๆแเลยเยอะไปเลยป๊อปเน่าอันนี้เน่าเตยเยอะแล้วก็อ่าปอกเกีะเฮ้ยป๊อกคอนนี่โอ้โหปอกคอนอร่อยเกินอะไรมีไม่ของดีก็ทำยังไงก็ทำยังไงนี่ครับอ๋อเยอะเตยเยอะ แ้วกินข้าวก่อนไทยโยไข่จะอร่อยเกินน้ำตาลน้ำตาขาเบ้างั้นอธิบายให้ดูแต่มันเหม็นแต่น้าตาลไหลครับเตัวที่งมากเลยใช่าหมพูดเลครับตอนนี้มอสกับบินยังไม่ไของดีแล้วผมก็เช่นกันไม่น่าเี้ยวนาวมาพร้อมนะครับกับ้ตาแดงแดงนี่นี่ไหมนี่เลยนี่ต r u i t y f r ต i t ลม้ กับถุงเท้าถุงเท้าหนังผลไม้รวมกับถุงเท้าหนังใช่กระราสีเหลืองกินเป็นไข่ไข่เน่าเลยโอ้โหเขาบอกว่าที่ดูอันตรายน่าจะปลอดภัยนี่ปลอดภัยอันตรายใจะมาหลากหลายหลากหลายนี่นะครับนี่คือปาร์ตี้อะสักอย่างผลไม้รวมผลไม้หลากหลายมากโอ้โหกินถุงเท้าออกมาเลยถุงเท้าขาวถุงเท้าอ่ะ มันไม่แย่แล้จะอร่อยแหรอไม่รับานไหมทิ่สปานไม่กินผ่านงั้ต้องถุงเท้าฮะฮะดิฉกินได้เลยนะถุงกินได้เหรออ้าวก็อันนี้ฟุตตี้ฟุตตี้หรือเปล่าแหมมันไม่ออกฟุตตี้อ่ะอ่าเป็นว่าพอกินได้อ่ากินได้ไม่แย่แต่อะไรครับอแต่หมดแล้วไปแล้วดีไหมฝีหน่ากลัวด้วยอ่ะบเฮ้ยเขียวลูกแพ้กับคิมนี่

อาหารหมาก็ไม่โอ้โหชัวโอ้โหชัดเลยอาหารหมาโอหไทนเมไอาหารหมาดีนะเคี้ยบพวเราเต็ป้เตียปโอ้โหไอเมไอเทมโอเทนต่ออาหารหโอ้โหไอ้อไไอ้อไคุาพกินแรงมากอันนี้รอบท้ายรอบสาย โอ้ยคนลุกมอสมโอ้ยนั่งไก่อ่ะนั่งไก่เลยนไก่โอ้โหคนลุกเลยอ่ะไอมอสต้องมีสักครั้งแหละวมอสโอ้ยมีส้มๆเลยอ่ะเน้ยเฮ้ยมีแค่สามตัเมืออตัวเลืกเยตัวอันตัวอันตรายหรือเปล่าเนี่ยตัวอันตรายอะไรอ่ะอะไร่ะบักแปลว่ามันแรงติงแปลว่าเหม็นโอ้โหมันแรงเหม็นเราต้องมีสักครั้งแหละวมอสโอ้แต่รู้ว่าเหม็นไม่เหม็น มันเป็นโลบอกนมันเป็นโลกแบขาวๆกันเปิดอะไรเพิ่มมาเจอของเก่าอะรมันแงเหมือนกว่าเฮ้ยหาเฮ้ยหวานเฮ้ยเลแต่นาบิแล้วเลยแต่นาบีแล้วใช่ไหมโดนได้แน้ะสงทารนัาเป็นของดีอ

Mọn hoạt đọc biểu Ui, một lèng Pháp Đánh đánh Đây khun à <coughs> à. Cái này thùng tháo nào Nhìn nữa, ạ Lắc nhẹ đi Cặp mà kè tôi đi Đó là nè Đi Rốt phần máy luôn Cặp Thùng tháo Thùng tháo Cặp thùng tháo được ถ้าเป็นขนมอะรวมกินไม่ได้เมื่อกี้เลือกที่มีลายเยอะอันนี้เอาโอ้โหลายแทบไม่มีเลยลายน้อยเลยนี่นะครับผมถุงเท้าขาวกูกินอ่ะโอ้โหชัดเลยอันนี้ถุงเท้าตัวถุงเท้ากินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สามารถกินได้ครับพิมแต่ว่าอันเมื่อกี้ ไม่ใช่ถุงเท้าเน่ากี้เป็นผลไอ้ลวงอ่าอันนี้เป็นอะไรโอ้โหชัดเลยอันนี้ถุงเท้าตัวถุงเท้ากินได้ไหมโอ้โหยังแหม่นะอะเต้ครับนี่อุ้ยปาปอายสมูทตี้กับปาป่ายนี่ๆๆเมื่อกี้ยิบอันที่ไม่มีลายอ่ะได้สมูทตี้ มันอาจจะทำแบบนี้ไปมเนอะแหนะเลือดป่าโอ้โหสมูทตีมั้งสิ่งดีๆที่คุณชอบเต้ได้ดีจะได้ดีหมดตลอดก็ไม่น่าใช่มั้งเฮ้ยน้าเนี่ยอร่อยเนี่ยอร่อยเต้ได้ดีหมดมันต้องทำแรกแล้วรู้เลยถึงไม่ไม่อร่อยอันนี้อร่อยจิ๋วะปลาตายก็ไม่เอ็นอย่าบอกว่าเขากินปลาตายอ่ะลินลินรับรสชาติไหมเนี่ย มันใช่ผมท้าลูกเลยป้าป้าเอาปปาป้าเอาไปลูกตายแล้วตายแล้วไปครับไปปาตายแล้วก็มาทำเป็นสัมผัสกันมาเป็นโลกของแมงมุดอ้าวเมื่อกี้ใครได้ไปได้มาเป็นลูกมาเป็นลกไปมาเป็นโลกแมงมุดสองกันอย่างเงี้ยเนาะนี่นี่นี่ยังไงนี่เอาไม่ได้ไปขอนี่นี่ครับนี่อาวุธลับนี่ถือยู่ตลอดหนึ่ง นี่เยอะๆเขียวกว่าติดปั่นนะิขให้ทั้งคำเดียวลูกเอ้ยอร่อยเนี่ยนี่อย่างนี้ไม่เป็นเอ้ยรสรุปในที่มีใครได้ไหมบ้างได้แย่สองงานแล้วก็ดีหนึ่งนครับผมแย่สองดีหนึ่งครับผมแย่สองดีหนึ่งแล้ก็ดีหมดเลยดีหมดเลยก็ได้ไม่ใา้สองงานกินได้มียังไม่ได้ใช้เลย ไรัผมก็ดีสองแล้วก็ไข่ที่ไม่หนึ่งแย่หนึ่งนะครับผมโอเคก็ตอนนี้ทุกคนก็รับรู้ถึงความน่ากลัวของเจ้าลิโซ้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอาการหมาติดัฟเนี่ยจับเตอร์หรอเอาสีดำยัดเลยร้องอย่างนี้ร้องไม่ได้ร้ร้องร้จับเตอร์แล้วจับเตอร์แล้วจับเตอร์แล้วคืออะไรอ่ะฮะไมม่่ไเอาเเตอร์ตอร์เตอร์เตอร์ เตอร์ยังไม่โดนเลยเตอร์เตอร์เตอร์ยังไม่โดนตอนนี้คือ,ตอนน,คอตอนนี้คือทุกคนสนใจสีดำใช่ไหมสีดำมีอ<ช>ะไรบ้างนะชะอมอะ ชาอมกับอะไรสกังโโอ้หสกังคืออะไรสกังยังเหม็นเอางี้สกังตดมันเหม็นอะเอาแบบว่าสู้เลยอะเอางี้ทุกคนอะสนใจเม็ดสีดำเพราะมันน่ากลัวใช่ไหมมาเลยทุกคนแล้วมันมีอะไรดีอะชาอมมันดีเหรอสกังโคตรเหมิ่นไปคอละเมิดเลยก่อนปิดคลิปเพื่อรอคนดูแทนได้ได้ได้แทได้ทนเมื่อไรแทนเมื่อไรแทนเมื่อคนดูอ่าทุกคนกินกันเลยนี่ผมว่า ต้องลับมาก่อนต้องเอาเทมรับปุ๋ยต้องเอาเทมปับไม่ใช่นะครับไอเดี้ยนทุกคนไปดับนะครับนี่ครับหนึ่งสองอหนึ่งอไอเป็นรอดไอ้เป็นอดบบอกไม่รู้อ่ะอ๋อผมลอด แต่หลดหน้าก็ไม่โดนไม่ได้ไงใช่ใช่น่าจะเฉลิลดอเออันดดเดเอเ่าเด็กเลยอ่ะเปลี่ยนใครได้ไได้เวุอันนี้ก็ผู้สารอดกลังเกมสินับมันจะแยกริงอ่ะเกอาไเอาได้ใช้แล้วเหรอไม่ได้ใช้อ๋อ กู่อร่อยจริงครับได้ใช้ได้ใช้คือไม่คุณอยากรู้ว่าแบบกินกระด้งมันยังไงอะเราอธิบายเหมือนว่าซาบอีอะแบบขึ้นขึ้นมานี่เลยอะขึ้นมานี่เลยอรักินเหม็นมันขึ้นเลยอะเหม็นเหม็นเลยอะเหม็นกัดปุ๊บเหม็นปุ๊บ อันนี้เราจะเยี่ยมสุดแล้ววะไม่ไม่เอาไม่เอาโอเคก็ไปคิดนะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และครับแล้วคนที่ยังไม่กดซับสไครต์นะครับอย่าลืมกดซับสไครต์มาด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนกดไลค์กันมาเยอะนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะกางเวใส่อาหารเในชามข้าวออกเป็น คนหนึ่งสมองไม่ทำงานแล้วอ่ะหมือนแล้วอ่เหมือนแล้วอ่ะเธอบอกไม่ได้ใช้แต่หลบไปนอนเลยนะหรือว่าอย่างนั้นอย่างงี้เลยขนลุกไม่หยุดเลยอ่ะโอ้เธออยากเอาอีกเหรอไปไปจิ๊บยบาย